นี่ตรงแดดเลย โอ้โห อันนี้สุกเต็มที่แล้วนะคะ สุกเต็มที่แล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาเดินเล่นกันอีกแล้วนะคะ ในป่าแห่งนี้มีผลไม้นะคะ แล้วก็มีเห็ดด้วย แต่ว่าเราไม่รู้นะคะว่าจะเจอผลไม้อะไรมั่ง เดี๋ยวเราเดินเล่นแล้วไปดูกันค่ะ นี่เราเจอแบล็คเบอร์รี่แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในค่ะ ข้างในจะลูกใหญ่กว่า ตามไปกันเลย อากาศดี พวกฝรั่งเขาก็จะชอบขี่จักรยานแล้วก็เดินเล่นกันนะคะ ยังไม่แดงเลยนะคะ เอ้ย ยังไม่ดำเลยนะคะ รอให้มันผลมันดำ ป่านี้ผลไม้เยอะมากเลยค่ะ เยอะมาก อุ้ย แล้วหนามก็เยอะด้วย ชอบโดนตำ เก็บผลไม้พวกนี้ต้องใส่ถุงมือนะคะ อันนี้มันเป็นแยกเราจำไม่ได้แล้วดอกผลไม้มันอยู่แยกไหน ไปขวามือก็แล้วกันโอ้ยทุกคนเห็นไหมเต็มเลย แบบเป็นพวงเลยอะแต่ว่ามันเพิ่งจะเริ่มออกนะคะมันเพิ่งจะเริ่มออก เห็นไหมคะทุกคน อันเนี้ยกำลังเริ่มสุกเลย เดี๋ยวเราเอาลูกเนี้ยเล็กๆ ก็ยังกินได้อยู่เนาะมันดงมันหนามมันมีเหมือนกันนะ ไม่ได้ใส่ถุงมือ Sasi เอาถุงมือมาด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ เล็กๆเนี่ยเห็นไหมคะหนามเต็มเลย หนามเยอะมากอุ้ยเยอะมาก ต้องรอให้มันสุกอีกนิดนึงก่อนรอให้มันสุกก่อน ถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นสีดำอย่างเงี้ยเนาะ แต่สีแดงมันก็กินได้อยู่นะคะ โอ้ยหนามตำอุตส่าห์ใส่เสื้อแขนยาวมาแล้ว <laughs> นี่ ต้องใส่เสื้อแขนยาว หูข้างล่างเต็มเลย สีมันจะสวยนะคะ เต็มเลยอะ แต่หนามมันเยอะจังเลย นู่น ตรงไหนอีก เดี๋ยวเดินไปดูกันต่อดีกว่า ตรงนี้หนามมันเยอะ โอ้โห และนู่นโฟยแค่เดินไปยันนู่น โอ้ไม่รอเลย ขอเก็บตรงนี้ก่อน นี่ อันนี้สีแดง อันนี้ไม่ต้องเข้าไปเก็บถึงข้างในนะคะ เพราะว่าเก็บเนี่ย ตรงเนี้ยหนามมันไม่ตำดิ นี่ โอ้ เนี่ยลูกแดงๆดำๆเนี่ย อันนี้แดงๆก็กินได้อยู่ มันอาจจะไม่ค่อยโตเต็มที่ แต่พอไปไว้ข้างนอกนิดนึงนะ เดี๋ยวมันก็จะออกดำเองนะ เนี่ยเก็บได้ อย่างนี้แหละอร่อย อร่อยดีดี นี่ลูกเบ้อเร่อเลย อุ้ย ช่วงนี้เวลาเก็บผลไม้นะคะ ต้องใส่เสื้อสีขาว เนี่ย ใส่แขนยาวสีขาวเนี่ย แมลงมันจะได้ไม่มาตอมเยอะ แล้วก็พวกไอ้นี่ด้วย อุ้ยตกไปเม็ด พวกยุงด้วย ยุงมันชอบมาตอม อ้าวหล่น นี่ค่ะทุกคน เริ่มเก็บ นี่แหละแชร์เนี่ยมา ถ้าใส่ถุงมือก็จะดีกว่านะ เพราะว่ามันไม่เลอะมือด้วยอะ่ะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือมันจะเลอะอย่างเงี้ย แฟนชอบกิน เก็บไปให้แฟนกินเพราะมันเปรี้ยว มันเปรี้ยวอยู่ ลูกมันเล็กแต่มันก็น่ากินนะคะ เดินกลับมาเองนะ แกเดินแล้วแกไม่เคยรอใครเลย
Da brauchst du keine sammeln.
สีดำสีแดง ว้ายยุงยุง แมลงด้วย สีดำสีแดงถ้าในสีแดงสดๆก็เก็บไปได้แล้ว
สีแดง
สีแดงสดๆนะสีแดงแบบ สีแดงแบบเลือดเลือดสีแดงเข้มๆเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเก็บได้ละ กินได้อยู่ ผลไม้พวกนี้นะคะมันแพงด้วยนะแล้วมันก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าหรืออะไรพวกนี้เลยนะเก็บอย่างเงี้ยดี เต็มเลย นี่แค่เริ่มต้นนะ ได้แค่นี้แหละ แฟนบอกสีแดงสีดำ นี่ เก็บสีดำ โอ้โห อันนี้ยังไม่เคยสุกมันเลยดึงไม่ค่อยออก โอ้ย หนามเกี่ยว หนามเกี่ยวมือ โอ้ โหใส่ถุงมือดีกว่าค่ะ เพราะว่าหนามเล็กๆมันตำแล้วเจ็บจังเลย
Blaubeeren sollten wir auch mal mitnehmen.
แฟนเดินต่อไปแล้ว แกยืนอยู่เฉยๆแกก็ปวดหลังนะถ้ายืนนานๆนะ เพราะว่าหลังแกไม่ดีอะ นั่งสาร เป็นตั้งแต่เล็กๆอะ หลังแกจะโค้งอะ อุ้ยน้ำเต็มเลย นี่ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย เก็บเพลินเลย ตรงนี้ อุ้ยหล่นไปข้างล่างแล้ว ตรงนี้อยู่ที่ แถวบ้าน Sasi นะคะ เพราะว่าขับรถมาแค่3 นาที4 นาที จริงๆแล้วเดินมาก็ได้นะ แต่ทีนี้ว่า โอ๊ย เดี๋ยวก่อน โอ๊ย หนาม เพื่อนๆค่ะดูสิ มันตำมือ <laughs> เก็บข้างบน เดินมาก็ได้แต่ว่ามันไม่สะดวกแฟนอะ โหตำเจ็บ เก็บ โอ้ยเนี่ยเกี่ยว <laughs> เกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวาเลย ของฟรีแต่ก็หนามเยอะ อันนี้คือต้นมันสูงด้วยนะคะ ไม่ต้องระวังพวกคนที่ เขามาฉี่อะนะ เวลาเขาเดินตามป่าเงี้ย เขาก็อาจจะแวะฉี่แต่อันนี้มันคือต้นสูงมากเลยนะคะ ทุกคน Sasi ก็จะเลือกเอาแต่ต้นที่มันแบบว่ามันสูงอะเนาะ ถ้าต้นมันเตี้ยก็ไม่เก็บค่ะ เพราะกลัว คนที่เขามาเดินป่าแล้ว พวกผู้ชายอะเนาะ เขาปวดฉี่เขาก็ฉี่เลยอะ อันนี้สูงโอเคอยู่ เก็บได้ โห ว้ายต่อย กำลังออกเยอะแยะเลยทุกคนดูนี่ คือป่าแห่งนี้นะคะ เป็นป่าที่แบบมีผลไม้ออกเยอะมากเลย แล้วดูหนามสิคะ นี่กำลังออกเลย ถ้าปล่อยไว้อีกอาทิตย์หนึ่งอะมาเก็บได้เลยนะ อันเนี้ย ต้นอะไรก็ไม่รู้สวยดี ถ่ายให้ทุกคนดู งามมากเลย